สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่ วันนี้เราก็พามาดูคอปลาหมึกนะคะ คอปลาหมึกคอเปรูนะคะ ไซส์นี้ก็อยู่ที่สามร้อยถือว่าไซส์กำลังพอดีเลยนะคะ ตัวนี้เราวันนี้เราทำอยู่ที่ยี่สิบโล ก้อนเขาจะยาวกว่ากระมังเรานะคะ กระมังตัวนี้ไซส์เจ็ดสิบสองนะคะสำหรับกระมัง ตางูเห่านะคะ ทนมากใช้มาหลายปีแล้วนะคะเพื่อนๆ กระมังตัวนี้ก็จะพอดีเวลาที่เราปั่นสิบโลยี่สิบโลเนี้ยก็พอดีนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับการทำปลาหมึกถ้าใหญ่กว่านี้ก็เปลืองน้ำเปลืองน้ำแข็งนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ถือว่ากำไรดีนะคะก็อยากจะแนะนำเพื่อนแต่เราก็เลือกไม่ได้เนาะเวลาที่เราไปซื้อ เพราะว่า ห้องเย็นแต่ละที่เขาจะมาเป็นล็อตนะคะ เขาจะไม่มาหลายยี่ห้อหลาย บริษัทนะคะ ถ้าเขามาเป็นล็อตก็จะเป็นล็อตใหญ่ล็อตเดียวเลย เราจะเลือกไม่ได้ แต่ถ้า ช่วงไหนที่เขาได้ล็อตไซส์ใหญ่ๆเนี่ยไทยมีตังก็น่าจะซื้อตุนนะคะเพื่อนๆเนี่ย ตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ แถบ พลาสติกที่เขาห่อหุ้มมาก็จะเป็นสีเหลืองเนาะ ส่วนส่วนกระสอบนี้ก็จะเป็นแถบแถบสีม่วงๆนะคะเพื่อนๆนี่ ถือว่าใช้ได้นะคะรุ่นนี้ กำไรเนี่ยถือว่าใช้ได้ถ้าต้นทุนอยู่ที่เจ็ดร้อยนะคะต่อก้อนนี้ก็ จะประมาณเราจะได้อยู่ที่ยี่สิบไม้นะคะก็ สามพัน นะคะบางทีก็ยี่สิบเอ็ด สองร้อยสิบไม้นะคะ พูดผิดนะคะสองร้อยไม้นะคะแล้วก็ จะเป็นยี่สิบมัดอย่างเงี้ย บางทีก็ได้ร้อยสองร้อยสิบก็อยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย อย่างเงี้ย แต่เริ่มต้นนี้เราได้อยู่ที่ยี่สองร้อยไม้นะคะก็กำไรอยู่ที่ก้อนละพันสามนะคะสำหรับตัวนี้ ไม้เสียบต่อก้อนนี้ก็ประมาณสองแพ็คนะคะเบอร์สิบ เพื่อนมือใหม่ก็น่าสนใจลองทดลองใช้นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเสียง แปลกๆนิดนึงนะคะเพราะว่าก็ ไปตามงานอากาศก็ร้อนนะคะเพื่อนๆ เสียงก็อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปมั่ง นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะคะตัวนี้ ถือว่าเนื้อหนานะคะตัวนี้เนาะนี่เนื้อหนา เพราะว่าน่าจะเป็นสามร้อยล้วนแหละเพื่อนๆ ปกติก็จะเป็นไซส์ร้อยสามร้อยแหละ แต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่า เราได้คอใหญ่อยู่ บางทีคอเล็กๆจริงๆเนี่ยเท่าหัวหอยเชอรี่ก็มีนะเพื่อนๆ หอยเชอรี่ที่หัวเล็กๆนะ เราผ่าครึ่งผ่าครึ่งเลยเวลาที่เรา มา หั่นนะเพื่อนๆ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าเวลาเราปั่นเนื้อเขาก็จะหนา แต่เสียบง่ายตัวนี้ถ้าไซส์ห้าร้อยพันเนี้ยเสียบยากเพราะว่าเนื้อเขาแน่นกว่ากัน ตัวนี้ ลูกค้าก็จะชอบด้วยเพราะว่าดูแล้วไม่ใหญ่ไม่น่ากลัวไม่ไม่เหมือนไม่ดูแล้วไม่ไม่เหนียวนะเพื่อนๆ ตัวนี้ถือว่าลูกค้านิยมกันไซส์นี้เนาะ ช่วงนี้ก็ได้รุ่นนี้แหละเพื่อนๆ ถือว่าใช้ได้ เนี่ย เนื้อเขาถือว่าสวยแหละเนี่ยหน้าตาอย่างนี้ก็สวยนะเพื่อนๆเนี่ย ใส ขาวเลยเนาะ เนี่ยหนังหนังตรงนี้เขาหนังตรงกระดูกนี่เขาก็จะเป็นสีเทาๆนะสำหรับคอเปรู ถ้าเป็นคอกินนี่ก็จะเป็น ออกแดงๆ ม่วงๆนะ เนื้อเขาหนังเขา เวลาที่เราหมักสีนี้ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าคอเปรูเนาะ คอกระดูกนี่เขาก็จะเยอะกว่า แต่ตัวนี้ เขาจะอัดแน่นน้ำแข็งจะไม่เยอะแต่ถ้าเป็นคอกินคออินเดียเงี้ยก็จะ น้ำแข็งเยอะหน่อยเนาะตอนนี้เห็นไหมแน่นมากเลย น้ำหนักนี่เต็มบางทีเกินเลยก็มี ถ้าเป็นคอกินนี่ก็จะราคาถูกหน่อยแต่ว่า กำไรก็ไม่ต่างกันถึงจะถูกแต่เวลาเรามาเสียบนี่กำไรไม่ต่างกัน เผลอๆนี่ขายยากกว่ากันเนาะเพราะว่า หนังเขาจะสีไม่เหมือนตัวนี้นะตัวนี้เราไปหมัก เขาจะสีสวย ส่วนตอนนั้นเขาหมักแล้วเราจะเป็น มองๆค้ำๆนิดนึง ถ้าเรามือใหม่เงี้ยลูกค้ายังไม่มีเนี่ยเขาจะเดินผ่านเราได้ แต่ตัวนี้ถึงเราปั่นไม่เด้งก็ยังดูสวยนะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหม เนี่ย สวยใสสะอาดแบบไม่มี ไม่มีขี้ไม่มีอะไรเลยเนาะ เดี๋ยวเราค่อยดูอีกรอบนะเพื่อนๆตอนหั่นแล้วก็ปั่นเด้งเนี่ยจะสวยแค่ไหน ดูตอนนี้เหรอ ใครยังที่ทำยังไม่เป็นเนี่ยก็สามารถขายได้นะตัวนี้เนี่ยขาวอย่างนี้เลย ถึงปั่นไม่เด้งเราเสียบไปก็ยังดูสวยนะเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำต่อแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวรอดูรอบต่อไป ก็ ตอนนี้แกะมือเดียวก็ลำบากหน่อยเนาะ แต่เวลาหั่นเราก็หั่นไม่ยากเนาะ ตัวนี้แป๊บเดียวเสร็จนะเพื่อนๆ ถึงจะหั่นคนเดียว ถ้าหั่นสองนี้ยิ่งเสร็จเร็วเลย ยี่สิบโลเนี่ย ถ้าเราแบบ เรายังทำไม่เป็นตัวนี้ก็น่าสนใจที่สุดแหละ ถ้าเป็นหนวดยักษ์เนี่ย เราจะหั่นยากแล้วก็ปั่นเด้งช้า เพราะว่าหนวดยักษ์นี่จะลื่น เวลาเราหั่นนี่ก็จะจับยาก แต่ตัวนี้ แป๊บๆหั่นไปแบบไหนก็ได้เลย เราเสียบขอให้เป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะเพื่อนๆ ขอให้เป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเราก็ใช้ได้แล้วแหละ เราก็เสียบไปตามลายยาวเงี้ย ก็จะดูเหมือนเยอะเนาะ สวยทุกหัวทุกชิ้นเลยเนาะเพื่อนๆนี่ดูสิ สวยมากๆเลยขาว ไม่มีที่ติเลยนะสำหรับคอเปรูนะเพื่อนๆ วิธีหั่นวิธีอะไรเราก็ทำมาหลายคลิปแล้วเนาะ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะสำหรับมือใหม่ บางทีช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำคลิปนะคะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ เวลาไปตลาดก็ไม่ค่อยได้ลงช่วงนี้ รู้สึกเบลอๆ อากาศก็ร้อนด้วยเพื่อนๆ วิงเวียนศีรษะจะเป็นลม เวลาขายตลาดตอนเช้าๆนะ ตอนเย็นก็ค่อยดีหน่อย ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ เดี๋ยวเราต้องทำงานต่อแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ ก็ ขอให้ขายปังๆกันทุกคนนะคะ ให้กำลังใจเพื่อนๆมือใหม่ทุกๆงานทุก สายอาชีพนะคะ สู้ๆกันไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ